5ช่วงของชีวิตเนี่ยเราเอาไปไว้ตอนเย็นทุ่มหนึ่งนะแล้วเลทเวลาสัก15นาทีคือว่าถึง20นาทีสัก 5:30 เพราะแดดมันก็ร้อนเหมือนกันนะ เรามาดูเลขใช้กรรม เลขใช้กรรมคือเลขชุดไหนใครมีบ้างเลขใช้กรรม เนี่ย279 224 29112 นี่ชุดนี้
เนี่ย เนี่ยเลขใช้กรรมเนี่ยด็อกเตอร์ปัญญาค่ะเลขใช้กรรม
ลูกนี้ เนี่ยเลขนี้ใช้กรรมละ
ของหลวงพี่สิงหา
ยิ่งถ้าเราว่าเลข3ชุดนี่นะถ้าไป IQ 7ด้วยนะโอ้โห รีบปฏิบัติเลยชาติสุดท้ายแล้วรีบทำให้เร็วๆเลย ไวๆเลยไม่ต้องกลับมาเกิดเลย
ชาติสุดท้ายแล้วนะ
ไปอธิษฐานไปที่ไหนก็สาธุขอให้ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายนะจะได้มากลับเกิดโลกมนุษย์อีกแล้วไปนิพพานไปหลุดพ้นละนี่ IQ 7ฮะ
ก็ถ้าป ฏิบัติเพิ่มก็คือ
มีสามเลขนี้
ได้เลยใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ถ้าสมมติว่าเราปฏิบัติธรรมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใคร
ก็ได้แหละถ้าเราปฏิบัติธรรมเพิ่มอะไรปุ๊บเนี่ยเราอาจจะหลุดพ้นเลยชาตินี้เลยไม่จะกลับมาแล้วเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วมันลำบากเลยคนพวกนี้เลยทำอะไรนะเพื่อประโยชน์ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านและประโยชน์สังคมประโยชน์พี่น้องอะไรเนี่ยเราว่า1 ถึง 40อ่ะ อายุ1 ถึง 10อ่ะอยู่กับดูแลคน5จำพวก1พ่อแม่ใช้หนี้พ่อแม่ ที่พ่อแม่เคยดูแลมาดีชาติอะไรเอ๊ะมานี่เราต้องดูแลพ่อแม่2สามีภรรยา สามีภรรยา แล้วก็ลูก แล้วก็อะไรนะ พี่น้อง พี่น้อง แล้วก็เพื่อนฝูงอีกโอ้โหหมดเลยนะพ่อแม่สามีลูกพี่น้องเพื่อนฝูงคนเนี่ยต้อง1 ถึง 41อยู่ทำอะไรมาได้เงินได้ทองได้มาให้แต่คน5คนพวกเนี้ย เป็นไม่เป็นมาถามคุณส้มไหมคุณส้
จริงค่ะต้องเลี้ยงดูพ่อแม่
มจริงนะ เลี้ยงดูพ่อแม่ไม่พอมาดูสามีอีกมีลูกอีก
ดูแลสามีเพราะว่าลูกชายสองคนไม่มีใครทำงานบ้านตัวเองก็ต้องทำคนเดียว
นะดูแลลูกอีกพี่น้องโอ้ไม่มีตังก็มาขอเราอีก
ขออีกส่งเรียนอีก
เพื่อนมา ยืมอีกโอ้โห
จริงค่ะไม่ได้คืนนะ
จริงไม่ได้คืนเลยให้ไปหมดเลยเห็นไหมแล้วใคร คุณอะไรที่คุณปัญญายังไม่โตมีใคร279
ของหนูค่ะ
ฮะ
ของหนูข้างบน
คุณอะไรคุณปาล์มเท่าไหร่
ค่ะ
คุณปาล์ม คุณปาล์มตรงไหน
ปี
อ๋อปีแก่ๆนู่นนะแก่ๆนู่นโอ้คงจะใช้กรรมตรงแก่เลยนะเนี่ย
นี่หรือเปล่าเจ้ากรรมนายเวร
ของหนู 29112
ฮะไหน
นี่หรือเปล่าเจ้ากรรมนายเวร
29112
29112นี่คนหนึ่งเห็นไหม คุณก้อย224ไหนอันนี้สงสัยต้องวัยกลางคนเนี่ยวัยปัจจุบันเนี่ย ไอ้พวกนี้ก็คือว่าตระกูลคือว่าใช้กรรมใช้หนี้แล้วว่าใช้กรรมแล้วว่าแต่ว่าใช้กรรมแล้วก็ แล้วก็หลัง41ไปปุ๊บ เรามาดู41ไปปุ๊บเนี่ยเราว่าพอแล้ว พอแล้วนะบอกพี่น้องเราพอแล้วหยุด ไม่ให้แล้ว
เอาจริงจริงพระอาจารย์นี่เริ่มแล้ว
จบละ <laughs> นี่จริงเลย
สต็อปใครยืมบอกไม่คืนไม่ให้แล้วพอ
หยุดเลยใช่ไหมหยุดเลย stop เลยไม่เอาละ
ใช่
ว่าเริ่มอะไรนะเริ่มรักตัวเองละ
รักตัวเองจริง
ใครถ้าอายุ41ไปแล้วนะเลขใช้กรรมเนี่ยยังไม่รู้จักรักตัวเองไม่รู้จักนี่ตัวเองนะโอ้โหนั่นแหละก็จะให้จนนั่นจนเราหมดลมหายใจจนเราไม่มีเรี่ยวแรงจนเขาจะดูดเลือดเราดูดอะไรเนี่ยมันแค่ปูในกระด้งอะไรนะดูดเลือดในปู
แต่พ่อแม่ยังส่งเสียอยู่
ยศ นั่นแหละพ่อแม่ก็ให้อยู่นั่นแหละนะแต่หมายถึงว่าบางทีเนี่ยเราจะให้แบบว่า ไม่ใช่ว่าให้หูดับตับไหมเหมือนกับให้แบบเมื่อก่อนละตอนนี้เราให้แบบว่ามีจำกัดละมีขีดมีเหตุมีผลเราไม่ใช่ว่าให้เหมือนก่อนโอ้โหเมื่อก่อนนี่
มีเหตุมี
<coughs> ให้แบบว่าไม่ได้ไปมีจำกัดอะตอนนี้เรามีจำกัดละเพราะกำลังเราก็มีจำกัดแรงเราก็มีจำกัดเราจะหาเงินมา
29 11 32ก็ตัวเอง เนี่ย 29
ไม่ได้แล้วอายุเราก็เริ่มมาก
ไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนละอายุเราก็เริ่มมานี่ละเห็นไหม เนี่ย41ไปเนี่ยต้องรักตัวเองต้องรักตัวเองมากหมายถึงรักตัวเองนี่คือไงเอ๊ะสังเกตเนี่ยคนพวกนี้ ให้คนอื่นให้ได้หมดนะพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเหลนหลนอะไรเพื่อนเลยให้ได้หมดแต่ตัวเองอ่ะเห็นทุเรียนอ่ะอยากจะกินทุเรียนโอ้มันแพงไหมอยากจะกินมังคุดแพงไหมอยากจะใส่เสื้อผ้าสวยๆ อะไรนะมันแพงไหมสรุปแล้วไงนะไม่กล้าซื้ออะไรให้ตัวเองไม่กล้าเลย แต่ซื้อให้คนอื่นเนี่ยชุดอะไร <coughs> ให้คนอื่นให้ได้หมดเลยแต่ตัวเองเนี่ยไม่ให้ เป็นไหมเป็นไหมใครที่อันเนี้ยนะสุดท้ายเนี่ยรักตัวเองยังไงหลัง41ไปเนี่ยกูอยากกินส้มตำไหมซื้อเลยจานเรากูอยากกินทุเรียนไหมไม่สนใจซื้อกินเลยคุณอยากจะใส่โรเล็กก็ซื้อเลยคุณอยากจะทำซื้อเลยโอ้โห
ทุกอย่าง
รู้สึกพอเราเริ่มรักตัวเองเริ่มอะไรอยากกินก็กินอยากจะไปเที่ยวไหนไปเที่ยวอยากจะไปอะไรโอ้โหรู้สึกว่าโอ้โหอันนี้เราเพิ่งมารู้จักรักตัวเองนะ
อยากหาความสุขให้ตัวเองละ
อยากหาความสุขให้ตัวเอง แสดงว่าคุณก้อยนี่อันนี้ยังใช่ไหมหรือว่ากำลังเริ่ม
ผ่านมา 2-3 ปีแล้วค่ะ
ค่ะผ่านแล้วค่ะ
ผ่านมา 2-3 ปีแล้วไหมเริ่มรักตัวเองแล้วใช่ไหมโอ้โหนี่แหละเห็นไหม เกือบไปนะถ้าไม่รักตัวเองก็จะเป็นหมูเป็นหมาเป็นควายเป็นวัวอยู่นั่นนะ โอเคไหม นี่แหละอาตมาเองอาตมามา
สายแบกอาจารย์เขาเรียกสายแบก
ทันตัวอาตมาเพิ่มเริ่มมารักตัวเองอายุ36นะ ก่อนหน้านี้เงินมันแทบไม่มีเก็บในบัญชีถ้าจำได้จำความได้ที่มาเรียนรหัสหลังเนี่ยในบัญชีอาตมามีประมาณ 300,000 ตัวต้น ไปอยู่ไต้หวันตั้งกี่ปีอ่ะอายุ17 18 19จนถึง36ประมาณเนี้ย10 กว่าปี20 ปีไม่มีเงินเก็บ เงินมีแสนสองแสนสามพี่ชายบอกโอ้โหน่าสวนคนน่าจะขาย300,000ไม่มีตังค์ตู้ขอยืมก่อนให้ไป 300,000โอ้ไม่ได้ดอกเบี้ยละ กลับมาพอโน่นส้มออกดอกกัน 5-6 ปีน่ะก็จะได้คืนพี่ชายมาคืนเสร็จอ้าวเดี๋ยวพี่สาวคนนั้นยืมไปอีกเดี๋ยวคนนั้นยืมโอ้เงินให้ญาติยืมไปเนี่ยเหยียบล้านเลยนะเหยียบล้านเลยเสร็จแล้วบางคนเนี่ยก็ยังติดอยู่นะยังไม่คืนให้อยู่ตอนเนี้ยแต่มาก็ไม่รู้จะขอไงถ้าจะขอมันก็จะทะเลาะกันละ
จริง จริง
แล้วเขามาเดี๋ยวมันจะมามีขอยืมอีกโอ้โหจะขอยืมจะให้ไหมถามสิไม่ครับพอแล้ว
ไม่แล้วพอแล้ว
โอ้โห หลักครึ่งล้านอ่ะอยู่ที่เขาอ่ะยังไม่คืนเลยเนี่ยเราจะให้ไม่ให้แล้วเพราะว่าเราต้องอะไรนะ <coughs> รักตัวเองละ เราก็ไม่ได้มีอาชีพที่ว่ามีเงินเดือนกินตลอดมีอาชีพตลอดมั่นคงไม่มีเราก็เนี่ยสอนบ้างไปนวดตรงนั้นบ้างไปออกหน่วยตรงนั้นบ้างคนเชิญเนี่ยเงินก็ไม่ได้ มีแบบว่า เดือน1 ล้าน1 ล้าน 1มันไม่ใช่ เราก็ไม่ใช่เป็น <coughs> ผลิตแบงก์อะไรนะเลยก็ <coughs> หลังจากมาเรียนรหัสชีวิตเนี่ยที่ให้ตมาคือว่ารักตัวเองเยอะละเริ่มอะไรนะ เริ่มเซโนเป็นละโอ้เมื่อกี้เนี่ยใจใหญ่ใจกว้างโอ้โหไปอยู่ต่างประเทศรวยมีตังค์มาเมื่อไหร่ก็แจกตังค์หมดหลานมีกี่คน30คนคนละ 2,000 2,000 2,000 เนี่ยมึงมากูก็ให้มึงไม่มากูไม่ไปให้มึงหรอก จะไม่ขออะไรไม่สนใจละเพราะอะไรเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเราเลยว่าพระพุทธเจ้าเลยว่ากรรมมุนาวัตติโลโกไหมสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมใช่ไหมกรรมใครกรรมมันบางทีเราช่วยเยอะละโอ้ดีเพราะญาติพี่น้องเนี่ยบางทีเราช่วยจนแบบว่า มันเกินกำลังเกินนี่แหละละตอนหลังเนี่ยพอเรียนมาลาชีวิตเริ่มปฏิเสธละใครที่เคยยืมเอาคืนให้ก็คืนให้ละแล้วก็รับไปใครที่ไม่คืนมาขอยืมอีกไม่ให้เลย ต้องคุณต้องทำงานให้สมมติว่าอาตมาให้หลานคนหนึ่งทำเตียง ทำเตียงบางทีแค่จะเบิกก่อนนะโต๊ะขอยืมตังค์100,000เดี๋ยวค่อยมาคืนให้แต่ทำเตียงอันนี้โอ้โหอาตมาไม่ได้ละอ่ะสั่งเตียงมาให้10เตียง20เตียงเอาเงินให้ไปทำเตียงมาก็โอนเงินให้ไป นี่แหละบางที เลยเข้าใจเลยว่าอะไรนะไอ้อะไรนะเงินเงินทองทองเนี่ยพี่น้องกันเนี่ยทำไมอาตมาชอบคำแจ็คหมาว่าเลยนะพี่น้องกันเนี่ยอย่าให้ยืมเงินยืมทองเพราะอะไรมันจะเป็นศัตรูกันเนี่ย เคยได้ยินคำนี้ไหม
จริง
แม้แต่เพื่อนกันอีกนะโอ้โหเอาให้เงินเดียวตอนเราให้เขายืมเนี่ยเขามายืมเราเราสปอร์ตเลยให้ไปเลย
เขาไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นหรือเปล่า
300,000ไปขออะไรนะยกไปเงินงานขันหมาก3 วันจะมาคืนให้พอ3 วันปุ๊บ7 วันก็ไม่เห็น10 วันก็ไม่เห็นตายแล้วกู300,000กูจะได้คืนเพื่อนกันตอนนี้ไม่ว่าเพื่อนก็ดีพี่น้องก็ดีอาตมาเลยโอ้โห
ปล่อยวาง
โดนมาแล้วตอนหลังเนี่ยพอละหยุดละไม่ละปฏิเสธละบอกว่ามีก็ถือว่าไม่มีไม่มีก็ถือว่าไม่มีเหมือนกันอาตมาจะยืนหยัดเลยไม่ให้เลยไม่รู้เหนียวไงไม่รู้นะอาตมาจะว่าใครว่าอาจารย์มาหลายเมตตาทำไมคนอื่นให้ได้อะไรตัวเองลูกหลานตัวเองไม่ได้เอ๊ะของอื่นเนี่ยไม่ใช่เงินเราเราแค่เป็นทางผ่านกันนะอย่างกับมีคนสิงคโปร์ลูกศิษย์เนี่ยเขาเอาเงินมาถวายอาตมาให้อาตมาเป็นเอาส่งทุนการศึกษาให้เด็กอันนี้เป็นเด็กที่เราอุปถัมภ์เรียนเราก็ส่งให้ แต่ทำไมลูกหลานตัวเองไม่ส่งที่จริงมันไม่ใช่ไม่ส่งมันเราอบรมคอร์สเราเปิดคอร์สอะไรมันไม่เห็นมาโผล่มาหน้ามาเลยเนี่ยบางทีมันก็ลำบากใจเหมือนกันนะลูกหลานเนี่ยบางทีพอแล้วหลังจากที่ ตอนนี้อะไรเราใช้กรรมเนี่ยพวกนี้คือว่าต้องปฏิเสธไปแล้ว41ไปนะถ้าไม่หมดเนี่ยเรายังใช้อยู่ในไม่รักตัวเองนี่เหนื่อยแล้วเราจะต้องเหนื่อยต้องลำบากไปอีกนานเลยนะรีบเซโนเลยไม่เลยช่วงนั้นเราก็จะรวยละ ต่อไปเรามาดูอีกอันนี้เป็นเลขใช้กรรมเลขใช้หนี้ใช้กรรมไม่แน่อาจจะชาติก่อนเราเคยยืมเขามาเราไม่ได้คืนชาตินี้เราต้องมาคืนเขาให้หมด
ค่ะ
อาจารย์คะถ้ามันอยู่ในช่วงกลาง
อยู่ตรงกลางอ่ะ
ใช่ค่ะมันจะใช้จนถึงอายุเท่าไหร่
อ๋อนี่61เอา60 60
ดาวก็ใช้ถึง60อ่ะ
ไม่อาจจะช่วงนี้จะมีภาระหน้าที่หนักหน่อยนะ224เนี่ยจะทำประโยชน์ทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ครอบครัวและการศาสนาหรือว่าหลายๆอย่างอยู่เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเนี่ยถ้าเรามีมันเป็นมูลนิธิเป็นอะไรปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกอยู่เดี๋ยวจะอะไร224ระหว่างกลางเนี่ยมันก็จะพูดอีกแบบหนึ่งเนี่ยแต่อันนี้ถ้าเป็นรหัสตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอันนี้ใช้คำแต่นั้นก็จะเหนื่อยจะลำบากกว่าหน่อยจะเหนื่อยหน่อยลำบากหน่อยช่วงวัยกลางคนอะไรมาโอเคต่อไปเรามาดู8นะอะไรนะ808เถ้าแก่น้อย178เถ้าแก่ที่ว่า ต้องพึ่งตัวเองต้องเรียนรู้เองบริหารจัดการเองมีไหมใครเกิดมี178บ้างไหมนี่189ไม่มี
เออ178
178ไม่มีอ่ะ 179ไม่มีเลยอ่ะ
รหัสเถ้าแก่น้อย
189ไม่มีนะ178ก็คือว่าเลขอะไรนะ1970อ่ะ รวมได้เท่าไหร่
อืม
17เนี่ยอันนี้เท่าแก่จริงๆเลย1970อันนี้รอบนี้ไม่มีมา อาจจะแก่เท่าไหร่
คนปี 13
61เป็นเท่าพอดีแก่พอดี
คนเกิด 13แต่ไม่ได้มาเรียน
เท่าแก่แล้ว แต่ไม่แน่นะเดี๋ยวเราเรียนจบไปเนี่ยเราจะมีการโดยเฉพาะ5ช่วงของชีวิตเนี่ย
ไม่ได้บอก
เราจะมีการเปลี่ยนละครชีวิตใหม่เราไม่ต้องไปรอ60เป็นเท่าแก่เราสามารถ
คนเกิด 13
จะเป็นเถ้าแก่50 40 30ก็ได้ตอนนี้ยุคนี้เถ้าแก่น้อย100 ล้านมีเยอะไหมอายุ 20 กว่าเยอะมาเราไปดูรายการเลยเถ้าแก่น้อย100
มีเยอะ
ล้านแป๊บเดียวทำอะไรธุรกิจได้100 ล้านแล้ว268มาดูนี่ปัญญาเห็นไหม268 178นี่ไงนี่เนี่ยปัญญามีเนี่ย178 268แล้วก็มีเห็นแวบๆตรงไหนมี268อ่ะ อันนี้ใช่ไหม
ของหยกด้วยค่ะเก่งเก่ง
ของคุณเก่ง 268ของคุณหยกอยู่บนด้านบนด้านล่าง
ของเก่ง น่ะต่อเด็กชายปัญญา
268ด้านล่าง268เนี่ยเราจะแบ่ง ปีบวกกับปีลบ
น้องฟาร์มด้วยไม่เหรอ
อันนี้มีปีลบทั้งหมดเลยเนี่ยใช่ไหม
268แล้ว
ใช่ไหมปีลบทั้งหมดเลยใช่ไหม
ปีลบใช่
ปีบวก 268 กับปีลบ268ต่างกันนะต่างกัน
อ๋อปีบวกด้วย ความคิดกับการทำ
ต่างกันยังไง ปีลบ268เนี่ย อายุหลัง21ปีไปเนี่ย21ปีไปเนี่ยสามารถฝึกเป็นเถ้าแก่ได้ที่ว่าเถ้าแก่น้อยร้อยล้านอะไรเนี่ย
เนี่ยเหรอ
อย่างกับเนี่ยอายุ21ปีเนี่ยที่อะไรนะปัญญามันว่าฉันจะต้องได้ลัมโบกินี่สักคันหนึ่ง สมมติมาใส่โปรแกรมว่ามันต้องพยายามทำให้ได้ลัมโบกินี่27ล้านจะเอามาขับสักคันหนึ่ง หรือว่าอีแตนหรือว่าอะไรนะ <laughs> หรือว่าอะไรนะต้องได้สักคันหนึ่งใส่โปรแกรมไปเลยนะตอนนี้กี่สิบปีไม่แน่นะอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าเลข8เนี่ย268คือว่า เป็นเถ้าแก่ตั้งแต่21เรามาดูใครนะคุณหยกนี่เป็นเถ้าแก่ยัง
ยัง
อ่ะสอบตกเห็นไหมสอบตกแน่นอนเนี่ยเถ้าแก่ ไม่สอบตกเนี่ยไม่มีเลข8แล้วทำไมถึงยังอ่ะตอนเป็นอายุ21ถึง
อ๋อ
40เป็นไงบ้างทำธุรกิจอะไร
ตอนนั้นก็ยังทำงานประจำอยู่ค่ะ
ทำงานเป็นลูกน้องเขาอยู่
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นเถ้าแก่
ค่ะ
โอ้แสดงว่าเสียโอกาสไปเลยนั่นเนี่ยตอนนี้เข้าไป40ไปปลายไปแล้วเนี่ย จะ50แล้วเอ๊ะใช่ไหมเอาใช่เลย40ไปละเสียดายเหมือนกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดู คนอันนี้เรามาถามคุณเก่งนี่ <coughs> คุณเก่งก็ 268
ต้อง
ครับ
เป็นหรือยังเป็นเถ้าแก่ยังตอนนี้
เป็นทำบริษัทครอบครัวครับแต่ว่าไม่ได้บริหารสูงสุด
บอ ไม่ได้บริหารสูงสุดทำบริหารให้ครอบครัวหาเงินให้ครอบครัวใช่ไหมโอ้แต่ครอบครัวเรานี่โอ้โหแบบว่ามีเราคนหนึ่งนี่พอแล้วโอ้ทำเงินทำงานให้ได้เท่าไหร่ให้ทุ่มเทให้ครอบครัวเพราะว่ามันดูเหมือนกับว่าอยู่ด้าน
อ๋อ
อะไร
ใช่
ด้านบวกอ่ะ
40
นะเขามีทั้งบวกทั้งลบอันนี้
อ๋อใช่
เออว่ะ
ตอนนี้
บริหาร
ใช่
เงิน
การงานจัดการใช่ไหมอันนี้ก็
268 ทั้งคู่เลยนะ
<coughs> บริหาร
อ๋อ
ให้ครอบครัวเหมือนกัน ถ้า268อยู่ด้านบวกเนี่ยคือว่าทำให้คนอื่นรวย
อืม
เราหาเงินให้เถ้าแก่รวยรวยรวยไอเรานะได้รับเงินเดือนได้รับหุ้นเดือนละ50,000เดือนละแสนแต่เถ้าแก่เนี่ยได้เดือนละล้านบริษัทได้เดือนเป็นแสนเป็นล้านแต่เราได้รับแค่นั้นแหละ
อืม
บางทีเป็นไหมใครที่เป็น268เป็นไหม
เป็นครับ
เราทำเงินได้เยอะมากแต่ว่า เอาให้ทางบริษัทหมดเลยให้บริษัทครอบครัวเราหมดเลย
เป็นเลยอ่ะ
<coughs>
เพิ่งเป็นไง
ฮะ
เพิ่งผ่านมาเนี่ย
อะไรนะ
ป้าก็268เหมือนกันเบนซ์
268อ่ะของเรามีอ่ะ
มี
เออ
ก็ทำกงสีมาตลอดหลังจากเรียนจบ
แล้ว ทำโรงงานบริษัทครอบครัวใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็ให้มาตลอดเลยไหม
จะ คล้ายๆกับเก่งอะไรเงี้ย
โอเค แล้วก็เหมือนกัน268 268ถ้าด้านลบคือว่า21ไปเป็นเถ้าแก่ได้ถ้าด้านบวก21ถึง40เนี่ยหาเงินให้คนอื่นรวยหาเงินให้บริษัทรวยหาเงินให้ครอบครัวรวยหรือว่าธุรกิจครอบครัวหรือว่ารวยแต่ตัวเองเนี่ยไม่เหมือนกับว่าไม่อนุญาตตัวเองรวยเลยเพราะว่าเฮ้ยเราไม่ควรได้นะเงินเนี่ยมันเป็นของครอบครัวไม่ควรนี่เนี่ยเพราะว่าเลข8เนี่ยคือว่าชัดเจนนะเขาเป็นคนที่ชัดเจนเลยไม่ค่อยอะไรนะ ไม่ค่อยคิดเรื่องเงินเรื่องทองเป็นใหญ่นะคือว่ามีแต่ยอมให้คนอื่นนะตัวเองนี่ว่าบางทีเราพ่อแม่เราจะสอนบางคนเนี่ยพ่อแม่สอนว่าเฮ้ย จะไปรวยทำไมดูนั่นไหนถ้ามันรวยนะมันโกงมันค้ายาบ้ามันนี่ป๊บ เสร็จแล้วเราก็กลัวเลยว่าแสดงคนที่รวยเนี่ยค้ายาบ้าหมดเราโดนครูปลูกฝังหนึ่งคนเสร็จแล้วไอ้คนที่รวยๆบางทีอะไรนะ พ่อแม่เราจะกลัวเนี่ยไอ้คนรวยเนี่ยมันไม่ดีอ่ะแต่บางทีเขาไม่มีเงินป๊บเป็นไงบ้าง บางทีสังเกตพ่อสอนลูกรวยหรือว่าอะไรถ้ามันมีหนังสือที่อะไรเนี่ย
มีหนังสือพ่อสอนลูกรวย
พ่อสอนลูกรวยใช่ไหมแต่บางทีแต่ถ้าพ่อไม่รวยเนี่ยพ่อก็จะดูคนรวยเนี่ยมันจะอันนี้หมดเลยบางทีเราไปถูกปลูกฝังถูกใส่โปรแกรมไว้อะแต่มาก็เหมือนกันชาวไทยใหญ่เนี่ย เขาจะปลูกฝังอะไรนะอยู่ดีกินหวานนะอยู่พอดีพอดีกินอะไรเราก็พอละแล้วพ่อแม่เนี่ยสังเกตที่จะมาตอนเด็กๆมาจะมาฟังคำมาเนี่ยครับว่าเขาพ่อแม่ก็จะบอกเหมือนกันคนที่รวยๆเนี่ยมันไปค้าอาวุธค้าหยุดค้ายาไปทำเรื่องไม่ดีค้ามนุษย์ค้าอะไรไอเราเลยว่าคนรวยๆเนี่ย เป็นทำธุรกิจมืดทุกสีสีเทาหมดเลยไอเราเลยก็กลัวเลยแล้วว่าเอ๊ะเราก็เลย ไม่กล้ารวยเลยเพราะรวยนี่กลัวเขาว่าเราไปทำเนี่ยไอ้นั่นบ้านเมืองใหญ่ๆนะมันขายอยู่ขายยาบางทีเราเลยก็กลัวเลยเราก็ไม่มีกล้าบ้านหลังใหญ่ๆหรือว่าอะไรตอนที่จะมาสร้างตำหนักเนี่ยรอบๆบ้านนี้ไม่มีบ้านหลังไหนใหญ่กว่านี้นะอันนี้หลังใหญ่ที่สุดแต่แล้วเนี่ยมี <coughs> ตำรวจมาว่าเฮ้ยอันนี้ ตอนนั้นยากำลังมาปี 2000 นี่ยากำลังมาแรงด้วยนะตอนทักษิณปราบยาด้วยนะตอนนั้นเขามาสอบสวนไอ้บ้านหลังนี้สร้างเอ๊ะได้แค่เสา ปีหนึ่งได้แค่คานปีหนึ่งหลังคาปีหนึ่งฝาผนังโอ้5 ปีก็จะเสร็จนะเพราะว่าเอ๊ะมันมาขายยาเลยมันไม่เสร็จสักทีนะที่ไหนได้มีคนมาแซบถามทางหมู่บ้านเนี่ยคนบ้านก่อนโอ้มันขายยาหรือเปล่าไม่ทราบที่ไหนเราไม่มียาค้านะเราทำเราสวดมนต์ต๊อกต๊อกต๊อกปีนี้ได้200,000ปีนี้ได้แสน300,000ค่อยๆปลูกเสาเข็มมาอะไรมาโอ้กว่าจะเสร็จหลังนี้ได้เนี่ยเกือบ5 ปีตั้งแต่ปี 2000 ถึงปี 2005 สร้างแบบได้โอ้โหอาตมานี่เหนื่อยมากๆเลยนะสวดมนต์ <coughs> เสียงแหบเสียงแห้งเหมือนกันแต่ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ต้องละ สอนสัก 3-4 คอร์สเดี๋ยวก็ได้ละสามอะไรนะ ตำหนักสักหลังหนึ่งไม่สบายสบายอะไรเนี่ย โอเค268เนี่ยเหมือนกัน อยู่ที่ไต้หวันก็เหมือนกันเอาช่วยหลวงพ่อบางทีไปรับกิจนิมนต์เนี่ยสร้างหลวงพ่อสร้างศาลาสร้างอะไรเนี่ยหมดไปประมาณเป็นหลายล้านเลย คือว่าอยู่ไต้หวันเนี่ยเราทำให้คนอื่นรวยพอหลังจากมาจากไต้หวันมาช่วยอาจารย์อีกเหมือนกันอาจารย์จัดอบรมจากคอร์สเนี่ยบางทีเนี่ยอาจารย์เลือกมาช่วยเขาก็ช่วยบางทีไปนวดไปบีบโอ้อาจารย์ก็ ช่วยแต่ตั๋วเครื่องบินแล้วก็ใส่ซองให้นิดหน่อยแล้วก็ไม่ว่ากันยังไงเราก็มาเสียสละมาให้หลวงพ่อก็แล้วมาช่วยอาจารย์เป็นอาจารย์เราก็ทำไปให้อาจารย์เสร็จแล้วก็เหมือนกันอาจารย์ก็โอ้โหรวยสบายเลยนะเราก็ยังไม่รวย <coughs> หลังจากเนี่ยมาเรียนรหัสชีวิตเนี่ย <coughs> เลยมาเข้าใจว่าอ๋ออาตมาเลข8ไม่มีเลยนะ เนี่ย19672 314เลข8อาตมาไม่มีสักตัวเลย ใครที่มีไม่มีเลข8เห็นไหมของคุณเอไหมคุณเอมี8อยู่ไหมมี8มาอยู่358เดี๋ยวเราจะบอกว่า358มี8มาอยู่คุณเอนี่ยังเมื่อก่อนนี่ยังอันนี้นะมีรหัส358เราจะคุยต่อไปอันเนี้ย268เนี่ยเห็นไหมเอาตอนหลังเนี่ยอาตมาเริ่มมาจัดคอร์สเมื่อก่อนเนี่ยรอบแรกนะอาตมาจัดคอร์สรุ่น1ถึงรุ่น30รุ่น29ไม่ได้คิดสตังค์เลย30รุ่นมาเรียนจนประมาณ 70-80เนี่ยเลี้ยงหมดเลยทั้งที่ตรงที่อันเนี้ยที่กินที่นอนที่อะไร29รุ่นพอดีรุ่นนั้นอ่ะรุ่น28รุ่น28เป็นรุ่นอะไรนะตอนนั้นเก็บประมาณ
อืม อืม
กี่พัน 3,000 5,000 6,000 หรือจำไม่ได้ละ18มันมีนักศึกษาที่มแม่ฟ้าหลวงมาเรียนกัน8คนเขาเรียกว่ารุ่นนั้นเลยตั้งฉายาว่าหวยแสนหวยเซียนรุ่น8เซียน มาเรียนพอมาเรียนปุ๊บพอตอนสุดท้ายเราสรุปงานแล้วเปิดใจมีผู้หญิงมีหมอคนหนึ่งนะนักศึกษาคนหนึ่งนะโอ้โห ร้องไห้ขี้มูกป่งเลย มันขอบคุณเลยนะมันว่า <coughs> มันเกือบจะไม่ได้มาเรียนละ ที่ไม่ได้มาเรียนเพราะอะไรมันไม่มีตังค์จะมาจ่ายเนี่ย5,000 6,000 บาทไอ้คอร์สเนี่ยแต่ดีเพื่อนๆมันเนี่ยรวมตังค์กันมาเอามาเป็นตังค์ให้แกได้มาเรียนด้วยโอ้โหแกขอบคุณมากๆเลย หลังจากนั้นแกก็ร้องไห้โอ้โหอาตมาว่าอาตมานี่ทรมานน่าดูเลยอาตมาทำไมดูที่นักศึกษาเขาจะมาเรียนไม่มีตังค์เนี่ยอาตมาขูดเลยเนี่ยอาตมาเลยตั้งแต่นั้นมาอาตมาเลยประกาศเลยนะว่าจะเปิดคอร์สสอนฟรีตั้งแต่รุ่น
อืม
29 30 31 32 35เนี่ยเปิดก็ประมาณ6รุ่นตอนนั้น
ใช่ใช่
พอประกาศปุ๊บโอ้โหสอนฟรีเนี่ยคนมารุ่น 29 มาเท่าไหร่150คนโอ้โห
เวลาเรา อืม
ตอนนั้นมีทีมหมอเขียวมาช่วยเป็นจิตอาสาทำไงดีเนี่ยคุยกันคุยไปโอ้โหคน150คนกินข้าวนี่ ไม่ใช่น้อยๆเลยก็เอาสูตรหมอเขียวมาเลย สูตรหมอเขียวคืออะไรนะ ผักต้มผักลวกผักจิ้มน้ำพริกไม่มีเกลือไม่มีอะไรโอ้โห คนก็กินไม่ได้เดี๋ยวอะไรอาจารย์จัดของอะไรนะเรียนฟรีแต่กินโอ้โหกินไม่ได้เลยว่าจืดชืดมากเลยโอ้โหร้านอาหารนี่ตรงข้ามอาตมาแล้วโอ้โหตรงหลายที่เปิดขายดิบขายดีจนแพล่มเลย
ขายดิบขายดี
คนไปกินอาหาร เหยียบมันเป็นแพไงตรงหัวโค้งเนี่ยที่ขายกาแฟเนี่ย
อืม
แพแบบจมๆอ่ะคนไปกินข้างนอกหมดอ่ะ สุดท้ายโอ้เอาไปจัดคอร์สรอบแรก29อะไรนะคนมาเรียนด้วยรุ่น 30อ้าวเราก็ทำอะไรนะก็เรียนสอนฟรีอยู่แต่ว่าต้องมาซื้ออะไรนะเสื้อเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงอ๋อรุ่นนั้นดุมากเลยนะ
อืม อ่าใช่ ใช่ทำทำ
ขายเสื้อตัวละเท่าไหร่
สามีเป็นคนสปอนเซอร์ให้
100 250 หรือว่าเท่าไหร่ 150 199 7ตัว
ยกมือให้ เก่ง
โอ้ต้อง1,200ป่ะ พันกว่า
นะคือ
บางคนเนี่ยขับมาจากโคราชแล้วจากอีสานเนี่ยมากันลำรถหนึ่ง12คน
อืม
พอมาปุ๊บไม่มีตังค์ซื้อเสื้อ
เนี่ยพอ ที่สาม
โอ้ยจะไงโอ้ยพี่เลี้ยงนี่เราเคี่ยวนะดูไม่มีตังค์ซื้อเสื้อไม่ให้เรียน
สามแต่สามีสามเลย คนที่ชอบเขาเลย อืม
โอ้ก็กลับไปเสร็จแล้วไอ้คนนั้นเอ้ยพอกูมีตังค์ซื้อเสื้อก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง 4คนมาเรียนอีกประมาณ8คนไม่ได้เรียน
เนี่ยก็ไม่เคยร้องเลยหมอเพราะว่าเขาเคยเป็นคนสอน แล้วตอนนี้มาเป็นแฟน
โอ้ยแต่มารู้สึกใจนี่
อ๋อตอนนี้มันก็ช่วงอายุแล้วบ้าง
เหี่ยวแห้งเลย สุดท้ายเอาไงดีอ่ะก็ปฏิวัติมารุ่น 30นี่เป็นรุ่นปฏิวัติเลยนะเปลี่ยนแปลงแล้วก็อาตมาตกอะไรนะ
เมื่อ 40 60 ก่อน 40 เออ ช่วงนั้น
มีปัญหาเรื่องอะไรนะ
วัน
เปลี่ยนชื่อด้วยเปลี่ยนนามสกุลด้วยโอ้โหมันมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะคุยตอนอะไรนะ
ตอนนี้สามตัว 3 แต่เราก็ไม่ชอบตัวเอง
224 ให้ฟังนะเลขตอนนั้นนะ
เลย สามห้าแปดนี่ยังหกเลยว่ามันไม่
สนุกมากเลยเนี่ย พอเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ยหลังจากรุ่น30 31 กลับมาใหม่เก็บตังค์ใหม่
หวานเราอีกแต่คน มั่ง
ไม่ต้องมาขายเสื้อขายผ้าเก็บให้ครบทุกอย่างเลยค่าสมุดหนังสืออะไรจ่ายทีเดียวจบ
โอ้ มันก็หลับ
ก็ยังขาดทุนติดลบอยู่ตอนหลังเริ่มใหม่เปลี่ยนใหม่
ก็มีปีที่แล้วแม่ก็กลัวปีนี้ไม่เจอไม่ให้
มีคน มาปฏิวัติคอร์สให้ จัดคอร์สหนึ่ง
แต่ไม่ได้ให้เยอะหรอกปีนี้เพราะมันเพิ่งเริ่มงานปีแรก
7-6,000 ใช่ไหม 6,000 ไม่ได้เอาไป 8,000 โอ้โหอาตมาใจนี่แทบสลายเลย
แล้วทีนี้ มันไม่นั่งรถแบบแฟนสอนขับรถมันก็
สงสารคนป่วย สงสารนักเรียนแต่พอสอนไปสอนมาโอ้
เอารถแฟนขับให้แฟนไปลงต่อโคราชแล้วลงนี่
พอมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาปุ๊บ
มันก็เลย
ผลประโยชน์เข้ามาปุ๊บ
ดีไว้หลานฉันทุกคนเป็นทุกคน
ภาษีที่เชียงใหม่ก็มาแล้วมาตรวจสอบมาเช็ค
ทีนี้ในบ้านเราที่แม่เลยก็ว่าขับรถออโต้บ่อย
อาจารย์โอ้โหตอนเราสอน20 นะฟรีเนี่ยมันไม่มาคิดนะแต่พอมาเราเก็บตังค์ปุ๊บมันมาคิดแล้วเราคอร์สนี้คน100คน
ขับรถออโต้ ใช่ไหมทุกคนใช่ไหม เป็นทุกคน กับพี่สาว ทีนี้ พอพ่อเสียไม่มีตังค์ทำงาน
คนละ 8,000 เท่าไหร่ 800,000โอ้โหภาษีตรงนั้นเนี่ยเราเกาหัวเลยตายเลยจะจ่ายภาษีไง
ทีนี้เรา พ่อเป็นคนทำจริงนะ แม่เสียก่อนก็เลยต้องมาทำแบบทำจริงเพราะว่าแม่ก็คือครึ่งจริง
มีปัญหามีอะไรมาอ้าวดังเริ่มตอนนั้นเริ่มดังแบบสุดๆเลย36 37 3 คอร์สพวกนั้นก็เริ่มดัง
คือก็เลยต้อง ก็ขายรถก็ที่ว่าขายก็มีคนดู
พอเริ่มดังโอ้โหปัญหามาตามเป็นหางว่าวเลย
ขายแล้วก็ สร้างนู่นนี่
เครียดน่าดูเลยโอ้เกือบจะนั่นน่ะ
แต่ตอนนี้ก็ได้แฟนก็รวยแต่ว่าไม่เป็นคนขายของ
เดินเฉียดคุกเฉียดตารางไปนะโอ้ สุดท้ายเนี่ยก็กลับมาเริ่มใหม่นะเริ่มก็เปิดคอร์สสอน
ก็รวยแหละแต่ก็เลยเพิ่งซื้อรถ
รหัสชีวิต ฟรีอีกโอ้โหยังไม่เข็ดเลยนะสอนฟรีนะ
รถตอนนี้มีสองคัน แต่ตอนนี้คันปกติคันนึงซื้อคันที่
ฟรีตั้งแต่เริ่มเนี่ยรอบไทยแลนด์รอบรุ่นหนึ่ง
เป็นล้าน 5 ปี
อ๋อเพราะว่าไม่อยากจะสอนที่นี่ละ
ตอนหลังนี่เพิ่งซื้อเมื่อปีที่แล้วเพิ่งซื้อรถไป
สอนแต่รหัสชีวิตนะสอนรหัสชีวิตสอนที่นี่
คัน ซื้อไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยมันมาเปิดตัวที่เชียงใหม่ด้วยซื้อหลัง
สอนพวกคนก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าโอ้สอนใต้ต้นไผ่เนี่ย
ขึ้นเขาที่ห้า
เราเปิดดูเนี่ยรุ่นแรกๆของรุ่นครูตุ้ย
เออเนซ่า นั่นแหละขึ้นห้าแล้วก็คันเล็กที่ซื้อใหม่นะ
เสร็จแล้ว พอนวดถนอมสุขภาพและจัดกระดูกเราไม่ได้สอนหรอกเพราะว่าไม่อยากมีปัญหาหยุด
อยู่สองคนผัวเมียไม่มีลูก
แต่คนที่มาเหมือนกันอย่างกับใครนะอย่างครูส้มอาจารย์หนูอยากมาเรียนจัดกระดูกอาจารย์สอนรหัสชีวิตอะมาก็พอตกเรียนรหัสชีวิตหลับไปตื่นไปไม่ได้สนใจ
มีหมากับลูก โอ้ยมันไม่เอา อ๋อนี่มันก่อน 40 เนาะ
เอาไปมาอ่ะใครอยากเรียนรหัสชีวิตอ่ะก็ต่อคอร์สไปอีก2 วัน
นี่มัน 41 40 60 60 เท่าไหร่
แล้วก็รหัสชีวิตจบก็โน่นอ่ะไม่ได้สอนที่นี่จัดกระดูกเราจะย้ายมูฟไปเรียนพุทธมณฑล
ตอนเรียนอยู่ที่ 28 ไม่ใช่
เรียนวัดอะไรนะ ล่ามช้างไปเรียนวัดอะไรนะ
28 ปีไง
วัดนอนวัดพระนอนสารพีย้ายไปย้ายมาย้ายไกลที่สุดโน่นน่ะไปเรียนลำปางนู่นโอ้อพยพไปไล่คือว่าหลบหลบซ่อนๆเนี่ยมันอะไรกันเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปฆ่าคนไปอะไรเนี่ยทำไมเราไปกลัวอะไรเนี่ยตอนหลังก็
28
ประมาณรุ่น7รุ่น8เลยตัดสินใจไม่ไปย้ายไปไหนแล้วก็สอนที่นี่ถ้ามันมาแล้วก็ต้อนรับมันดีๆหน่อยก็ดีแล้วไม่ต้องไปไล่มันเลย ก็ตั้งแต่ประมาณก่อนรุ่น10หรือว่าอะไรสักหน่อยเนี่ยก็เลยเปิดเลยนะรหัสชีวิตกับนวดถนอมสุขภาพต่อไปเลย ต่อไปจนถึงรุ่นเนี่ยยังไม่ได้โยกย้ายไปไหนนะก็กำลังจ้องดูเหมือนกันว่าจะมาเมื่อไหร่อะไรเนี่ย ก็นี่แหละบางทียิ่งปีที่แล้วเนี่ยก็ยังเครียดใหญ่เลยโอ้ไปเดินธุดงค์ที่ต่างประเทศเห็นข่าวเห็นอะไรนะ อะไรสภาต้องมีหลักสูตรโน่นหลักสูตรนี่หลักสูตรนั่นโอ้ถึงจะเปิดคอร์สได้โอ้แต่มาว่าจะเอาไปรอดหรือเปล่าบางคนก็ถามอาจารย์เดือนมีนานี่จะมีเปิดไหมเดือนเมษาจะเปิดไหมแต่มาก็เกาหัวแล้วว่ามันจะเปิดได้คอร์สหนึ่งรอดไปได้แต่มาก็ลูบอกอมิตาพุทธอมิตาพุทธหรือว่าตาย เดือนหน้ารอดไปคอร์สหนึ่งก็แต่มาก็รอดไปเดือนไหนมันเปิดไม่ได้แต่มาก็หยุดตอนนั้นเดือนนั้นแหละแต่มาก็ไม่กล้าไปบอกว่าจะเปิดตลอดไปเนี่ยไม่อยู่ไม่พูดไม่ได้
ไม่เพราะต่อไปก็อาจารย์ก็ไม่ไปไหนอาจารย์ก็ติดเป็นห้องแอร์แล้วก็คิดค่าคอร์สเพิ่มอย่างเงี้ย
เหรอติดห้องแอร์โหเปลืองแอร์นะนี่แค่พัดลมแต่มาก็ถึงขึ้น
ไม่เดี๋ยวพี่ส้มจะเป็นเจ้าภาพให้ไง
เหรออ๋อได้เดี๋ยวเตรียมสร้างศาลา
ติดแอร์แต่ค่าไฟจ่ายเอง
เตรียมสร้างศาลานะ
เอาแสงโซลาร์เซลล์ไง
เอ้า ต่อไป ใช่แสงโซลาร์เซลล์
ก็ติดแล้วนี่ไงโซลาร์เซลล์เนี่ย
ต่อไปเดี๋ยวเลขสรุปเลขนี้ไม่จบ
ยังไม่ส่ง
358มาแล้ว
ยัง
358นี่
358
358คุณเอ358แล้วมีใครอีกอ่ะ
ครับ
คุณหยกคุณหยกคุณหยก
ยังไม่จบเลยใช่ไหมจบแล้วจบแล้วบวกลบไปแล้วไง
คุณหยกไม่ใช่ ไอ้ 358 คุณไวไว
ลบออกแล้วที่ว่าอายุหลัง 21 ฝึกเป็นเถ้าแก่ได้
ใช่เลขน้องตั้มไง 358 ข้างล่าง
นี่คุณตั้มคุณตั้มกลับ
บวกคือ
กลับ
บ้าน
ทำให้คนอื่นรวย
ไปแล้วกลับไปแล้ว
เออ
358นี่เป็นเถ้าแก่เหมือนกันนะแต่ว่าเถ้าแก่ต้องล้มมาสักครั้งหนึ่ง
ไม่จบไว้
เห็นไหม
เนี่ยพี่นี่ด้วย
อย่างกับคุณ
พี่เอด้วย
เอคุณเอล้มไปแล้วไหม
ล้มแล้ว
ล้มแบบว่าล้มมากี่ล้าน800,000
ล้าน
10 ไร่5 ไร่
ได้อะล้านนึงอะอาจารย์
นะประมาณล้านหนึ่งเลยใช่ไหมเห็นไหม
เพราะเงินแฟนมา900,000แล้วของเราอีกที่ทำมาทั้งหมด
ติดลบเลย ทำมาทั้งหมดเห็นไหม
ภาคเกษตรล้านกว่าบาท
นี่แหละเห็นไหม358เนี่ยเรานึกถึงคุณเอก็แล้วกันเราไปเจอใครพบในบางทีทักก่อนว่าคุณทำธุรกิจอะไรเคยล้มไหมล้มมาหรือยังอะไรมาถ้าเขาว่าเคยล้มนะแสดงว่าถูกละแสดงว่าถูกถ้าไม่ล้มเนี่ยสงสัยรหัสชีวิตนี่
แต่ตัวเองไม่ได้งานก็เป็น ก็ที่ เห็นโปรตูบอกว่า เปิดเพจ
น่าจะไม่ใช่ละน่าจะผิดแล้วหรือว่าตอนเดือนปีวันเรียนปีเกิดผิดละ
แล้วเปิดเป็น
อันนี้คือบวกหรือลบก็ได้บวกหรือลบครับ
ใช่บวกหรือลบก็ได้แต่ถ้าเป็นลบนี่ยิ่งจะโอกาสล้ม
อ๋อ
ชัวร์ๆเลยนะถ้าเป็นด้านลบ
อ๋อล้มไม่เจอ
เออไม่รู้ ก็ทำไม่รู้มันติดไปได้ยังไงไม่รู้ว่า
358 1ธุรกิจล้มละลายต้องสักครั้งหนึ่งบางคนก็ความรักก็ล้มละลายบางครั้งความรักธุรกิจล้มละลายมาพร้อมกันเลย
ความรักด้วยใช่ไหมหมายไม่ได้หมายถึงไม่ใช่หมายถึงว่าธุรกิจอย่างเดียวใช่ไหม
ได้ความรักด้วย ไม่ใช่ธุรกิจอย่างเดียวบางครั้งเนี่ยสุขภาพด้วย
หมายถึงว่าความรัก
ของพี่วันนั้นที่เรียน
โอ้โห เฉียดเป็นเฉียดตายเลย
อ๋อสามอย่าง
สามล้มเลยล้มเรื่องความรักเรื่องสุขภาพเรื่องการงาน
แล้วทำไม ก็ไม่รู้
ความรักสุขภาพ
มันต้องมีอะไรสักอย่างเราลองถามดู
แล้วก็ความ
บางคนความรักเนี่ยเงินหมด
ไม่เป็น
สามีภรรยาหนีไปเลยไปหาคนใหม่ไปอะไรไม่เอาละไม่แบกหนี้แบกสินละ
ก็ไม่
แต่นี้เงินหมดแล้วแฟนตาย
ทำนองนี้ โอ้อันนี้แสดงว่าสองเด้งเลยเห็นไหม
ไม่คิดเลย
358เงินจบเลยกิจการปิดแฟนตายด้วยโอ้โหสองอย่างดีตัว้เองสุขภาพนี่ดูแลอยู่ยังดูแลสุขภาพเลยรอดมาไม่งั้นก็เครียดตายเลยปวดหัวตายเลยใครไหม
โอ
เราไปเห็นคนที่358เนี่ยมาเจอมาเยอะเหมือนกันนะอย่างกับหมอนัดลูกศิษย์เหมือนกันโอ้โหทำธุรกิจ2 ล้านหายเกลี้ยงไปเลย
นี่ก็จะ ไม่
หายเกลี้ยงไม่พอนะแฟนก็หนีไปด้วยไม่มีอะไรเลยมีแต่ตัวเปล่าๆเนี่ยบางที358เนี่ย ไปดูว่ามันนะเนี่ยความรักก็ไม่มีเงินก็ไม่มีบางคนเนี่ยสุขภาพเสียหายด้วย
ทีนี้มัน
เจ็บป่วยด้วยโอ้โหนี่หนักเหมือนกันแต่อันนี้แค่ความรักกับอะไรนะ
ความ
การงานไม่เป็นไร
จะโพสเฟซโพสเป็น
358เนี่ย แต่ว่าล้มแล้วไม่เป็นไร
อะไร
สามารถลุกขึ้นมาได้
อ๋อ
กลัวที่ว่าล้มแล้วไม่ยอมลุก
แต่นี่สามารถลุกขึ้นมาได้ใช่ไหมสามารถลุกขึ้นมาได้
ล้มไม่ยอมลุกฮะ สามารถลุกขึ้นมาได้เราพยายามส่งกำลังใจกับมันโอ้ไม่ต้องห่วงหรอกอันนี้จิ๊บจิ๊บคุณแค่หมดไปล้านเดียวนะเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยคุณจะทำได้มา10 ล้าน
อืม
10 ล้านล้มไปอีกไม่เป็นไรคุณจะได้มา100 ล้านบางทีเราสังเกตเราไปศึกษา
อาจารย์แล้วได้10 ล้านนี่ไอ้นี่สำเร็จแน่เลย
ไหน
ไอ้สามพีระมิด
และศาลาเนี่ยโอ้สำเร็จแน่นอนเลยได้เลยเพราะว่าเลข358เนี่ยคือว่ามันต้องที่มันล้มเนี่ยเพราะว่ามัน บริหารวางแผนจัดการบกพร่องหรือไม่ละเอียดนะ
ไอเดียมันพูดทุกวันเลย
3เนี่ย358สมมติเราเปิดร้าน
คนไม่ได้
อาหารเอาอะไรนะแขกมารับโทรศัพท์ออเดอร์ก็ไปจ่ายตลาดก็นี่จะทำครัวหลังครัวก็ทำเองคือว่า
อืม
พันโรงยังผอทำหมดเลย
อืม
มันก็เลยอะไรนะ
แต่
บริหารจัดการไม่เป็น
อื
เนี่ยบางทีเนี่ยเหนื่อยมากเลยแล้วระหว่างเลข2
ม
2 0 8 1 7 8 2 6 8 3 5 8เนี่ยเถ้าแก่ที่ว่าเหนื่อยที่สุดเลย
อืม
ลำบากที่สุดเหนื่อยด้วย
มันไม่มีเนี่ยดูดิ
ต่อไป